นี้นะครับแม่พานะเดินทางมาจากหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเรานี่เองครับเดินทางไปออกมือหนึ่งมาโดยอาชีพเกษตรกรที่นาสีไร่ดาว150,000ครับไม่ผ่านครับเซลล์บอกว่าไม่ผ่านแต่มาหาผมนาสีไร่เหมือนกันพี่คุณแม่ครับได้เข้าว่าไปออกป้ายแดงมาเป็นยังไงครับแม่บอกให้ผมฟังนะ
จ้า มันบ่ผ่านดาว150,000เพิ่นบอกว่ามีนา4ไร่เพิ่นก็เลย
ดาว 150,000ดาว150,000ไม่ผ่านบอกว่ามีนาสีไร่
จ้า
มาหาผมหน้าจักไรแม่
4ไร่คือกันนั่นน่ะ
นาสีไร่เหมือนเดิมครับพี่แต่จัดไปเลยครับกับ Isuzu D-Max X Series ไฟแนนซ์จักมือพันครับ
เอาไฟแนนซ์ไปมื้อหนึ่งมื้อที่สองโทรมาว่าผ่าน
วันที่ 2 ใช้เวลาดำเนินการ2วันนะครับผ่านก็คือใช้อาชีพเกษตรกรนะครับคุณแม่เนาะที่นาสีไร่นะครับผมมาหาผม2วันผ่านครับพี่นะจัดให้ครับกับ
จ้า
Isuzu D-Max X Series ป้ายแดงครับเลขไมล์ 5,000 กิโลนี่เลยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม นะก็จัดไปได้สวยครับคันนี้ D-Max X Series ไปป้ายแดงดาว150,000ใช่ไหมมาหาผมผมจัดให้ฟรีดาวแต่ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ฟรีดาวถ้าฟรีดาวมันจะงวดสูงไปลูกค้าดาวให้50,000นะจริงๆลูกค้าอยากดาว150,000แหละแต่ผมให้ลูกค้าใช้แค่50,000พอนะนี่แหละครับสนใจรถสวยๆแบบนี้หรือไปออกป้ายแดงแล้วไม่ผ่านติดต่อผมได้ที่เบอร์ 094-916-4764 ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าต้องสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ